สวัสดีครับ 30 มิถุนายน 2515 คลิปนี้มาดึกครับ 4 ทุ่มกว่าเกือบ 5 ทุ่มแล้ว เลย 6 ทุ่มของวันนี้ไปก็จะนับเป็นวันที่ 1 กรกฎาคม 65 แล้วนะครับ ก็เป็นเดือนกรกฎาคม เดือนกรกฎาคมนี้ครับ มีพี่น้องยังสับสนอยู่เกี่ยวกับอสม.ค่าบริการ 1,000 เนี่ยจะได้รับวันที่เท่าไหร่นะครับ ตามที่กรมบัญชีกลางได้กำหนดปฏิทินการจ่ายเงินเอาไว้ตั้งแต่ต้นปีงบประมาณนะครับเขาก็กำหนดไว้ทุกเดือนเลย ตั้งแต่เดือนตุลาเงินค่าบริการของเดือนตุลา64 ถึงกันยายน 65เนี่ย ของแต่ละเดือนจ่ายวันที่เท่าไหร่บ้างเขากำหนดเป็นปฏิทินเอาไว้แล้วนะครับ ซึ่งการจ่ายเงินค่าบริการในเดือนกรกฎาคมนี่ก็เป็นค่าบริการของเดือนมิถุนายนของอสม.ก่อนที่อสม.จะได้ ค่าบริการของเดือนมิถุนายนเนี่ยก็ต้องส่งรายงานเดือนก่อน ในช่วงวันที่ 25 มิถุนายน เสร็จแล้วก็มีการกดโน่นนี่นั่นไปตามระบบกรมบัญชีกลางก็ทำระบบและธนาคารพาณิชย์ก็โอนเข้าบัญชีพี่น้อง ค่าบริการของเดือนมิถุนายนก็ไปจ่ายในเดือนกรกฎานะครับ เดิมกรมบัญชีกลางกำหนดไว้วันที่ 15 กรกฎาคมนะครับแต่เนื่องจากวันที่ 15 กรกฎาคมเป็นวันหยุดราชการก็ได้มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว ล่าสุดก็เปลี่ยนแปลงเป็นวันที่ 12 กรกฎาคมนะครับ เพราะนั้นคลิปก่อนๆหน้านี้ถ้าไปดูปฏิทินการจ่ายเงินปี 65 ปีงบประมาณ 65 ของอสม.ก็จะยังเป็นวันที่ 15 อยู่ เพราะนั้นในการดูคลิปก็ต้องดูคลิปใหม่ล่าสุดนะครับ ก็จะเปลี่ยนเป็นวันที่ 12 กรกฎาคมแล้วนะครับ ส่วนวันที่ 12 กรกฎาคมจะหักชกสอสม.เท่าไหร่นั้นรอฟังข่าว สมาคมชกสอสม.เขาจะมีการประชุมกันวันที่ 7 กรกฎาคม ประมาณช่วงค่ำวันที่ 7 กรกฎาคม หรือวันที่ 8 กรกฎาคมจึงจะทราบในรายละเอียดว่าหักเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้น 12 กรกฎาคมนี้ก็จะทราบเฉพาะเงินโอนก่อนว่าโอน 1,000 ส่วนรายการหักรอฟังวันที่ 7 วันที่ 8 กรกฎาคมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ